ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ 13 มีนา 2568 ครับ ดูในต้นยางพารานะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 10 โมงนะเพื่อนๆ ดูครับ ต้นยางยังไหลอยู่เลยนะเพื่อนๆ คิดว่าทีมงานคงจะมากรีดตอนกลางคืนนะ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับเพื่อนๆ ดูครับ นี่ไหล ไหล นี่ครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับหนึ่ง นับสอง นับสามนะ 3 วินะครับ ไหลแล้วขนาดนี้ครับเพื่อนๆ ดูครับ ดู ต้นใหญ่ขนาดไหนดูครับ 1 คืบ 1 คืบ 2 คืบนะ ข้างบนนะครับ 2 คืบนะครับ เดินดู ดู 2 คืบก็ประมาณ หน้ากว้างก็ประมาณเท่าไหร่นะ 40 เซนนะ โคนเนี่ย 50 เซนนะเพื่อนๆ โคนเท่านี้นะ นี่ ต้นนี้ก็กรีดทีสองถ้วยแล้วเพื่อนๆ ดูครับ นี่ สองถ้วย แล้วก็ถ้วยที่เต็มแล้วยังมีอยู่นี่ครับเพื่อนดูครับ ถือว่าฤดูแล้งนี่ถือ เขาก็ยังไหลดีอยู่นะเพื่อนๆ ครับ นี่มันไหลดีเพราะแถวๆ ข้างล่างมันมีริมห้วยนะ ห้วยแล้งนะเพื่อนๆ ไม่มีแล้วน้ำฝน น้ำไหลลงห้วยนะครับเพื่อน เพราะว่าข้างบนนี่ ปีที่รู้สึกปี ไม่ใช่ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วไฟไม่ไหม้ ปีนี้ยังไม่ไหม้นะเพื่อนๆ มันไหม้ปีที่ก่อนนู้นนะครับเพื่อน 2 ปีก่อนนะครับ รู้สึกว่าบนดอยไม่เก็บน้ำนะครับเพื่อนๆ โอ้ เพื่อนๆ ดีแล้ว เราจะได้มาเห็นดอกไม้นะครับเพื่อนๆ ดูครับ ดู โอ้ นี่ครับ นี่ โอ้ เดือนมีนาแล้วเราได้เห็นนะ ดอกเอี้ยงเลยครับ นี่ ดอกกล้วยไม้นะเพื่อนๆ ดูครับ ความสวยงามของเขา นี่หนึ่งช่อนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ ออกสีเหลืองนะครับเพื่อนๆ ดูครับ นี่อีกหนึ่งช่อนะครับเพื่อนๆ ดูมันขึ้นมาอะไรครับเพื่อนๆ ดู นี่ครับ ป่าอุดมสมบูรณ์มันจะมีต้นไม้ป่าขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ดูครับ โอ้ บรรยากาศเนี่ย รากเขาจะเกาะแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็หลายต้นอยู่นะเพื่อนๆ ดูครับ ดู เดี๋ยวผมพาไปดู ไอ้ด้านนู้น นี่ต้นนี้ก็ยังไม่ออกนะครับ ไอ้ด้านนู้นเนี่ยครับเพื่อนๆ ดูครับ ข้างบน โอ้โห สวยครับ สวย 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 เอาซูมหน่อย ซูมหน่อย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด เอาไปด้านนู้น เห็นไหม นี่มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆ มันออกสีเหลืองนะครับเพื่อน นี่เขาออกสีเหลืองแบบนี้ครับ เดี๋ยวซูมหน่อย ซูมหน่อย นี่ครับ โอ้โห ความสูงของเขาก็ประมาณ 2 เมตรได้นะ ที่เราซูมลงมานะเพื่อน อันนี้ก็อีกหนึ่งช่อนะครับเนี่ย ดูบรรยากาศ นี่เพื่อนๆ ดูครับ โอ้โห สวยงามมากครับเพื่อน เราได้ดูดอกกล้วยไม้ป่านะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆ ไปก่อนครับ ผมจะไปทำงานข้างบนครับเพื่อนๆ เป็นกดกาแฟครับ